ลงไปเบาๆได้เลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับข้าวหน้าหมูย่างซีอิ๊วสไตล์ญี่ปุ่นแบบประยุกต์นะครับ
ไปกันมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube หรือทาง TikTok นะครับตอนนี้เนี่ยผมมีผู้ติดตามรวมมากกว่า 500,000 คนแล้วครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆอีกนิดนึงครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับมีคำถามต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ทาง Facebook นะครับแล้ว inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับหรือทาง YouTube นะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมจะตอบให้ทุกคำถามนะครับเพราะผมเป็นคนตอบคำถามทาง inbox แล้วก็คอมเมนต์เองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการหมักหมูนะครับหมูนะครับผมใช้เป็นไหล่หมูนะครับหรือใครจะใช้เป็นสันคอก็ได้นะครับนะติดมันนะครับหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้ก็คือจะเป็นชิ้นแบบที่เราคล้ายๆ แบบว่าเราทำหมูแดงนะครับแบบนี้จากนั้นก็ ใช้ส้อมนะครับจิ้มก่อน นะ การจิ้มเนี่ยจะทำให้ตัวเนื้อหมูนะครับนุ่มแล้วก็เดี๋ยวเรา หมักนะครับเครื่องปรุงมันจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อได้ง่ายนะครับแล้วก็ทำให้หมูนะครับไม่เหนียวเนาะ แต่หมูเนี้ยมันติดมันอยู่แล้วนะครับมันก็จะไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่ นะ ใครจะเปลี่ยนส่วนนะครับได้เลยนะอยากใช้ส่วนไหนคือได้หมดเลยนะครับแต่เน้นคือให้มันติดมันแบบนี้นะครับนะ เนี่ย มันจะอร่อยนะครับเราก็ทิ่มไปให้ทั่วนะครับยิ่งจิ้มเยอะนะครับยิ่งดีเนาะยิ่งทิ่มทั่วก็ยิ่งดีเหมือนกันนะครับนะจิ้มไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวหมูเละเนาะ จากนั้นนะครับ เราก็มาเตรียมซอสเนาะเริ่มจาก อันดับแรกนะครับผมจะใส่ผงฮอนดาชินะครับแบบนี้ หาซื้อได้ตามห้างทั่วไปเนาะ ถุงหนึ่งแบบนี้ก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นนะครับตามด้วยผงปรุงรสหมูนะครับอันนี้สูตรนี้ใส่เยอะหน่อยนะครับ2ช้อนชา ตามด้วย เบกกิ้งโซดานะครับ1/4ช้อนชา ช่วยทำให้หมูนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นนะครับดูได้เลยนะครับนี่ เห็นไหมเขาจะเขียนไว้เลยนะครับนะเพิ่มความ นุ่มชุ่มชื้นให้กับเนื้อสัตว์นะครับแล้วก็มีอย.นะครับนะเพราะฉะนั้นใช้ได้ปลอดภัยแน่นอนแต่อย่าใส่เยอะนะครับจากนั้นก็ คนนะครับ ส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากันก่อน จากนั้นผมจะใส่ น้ำตาลทรายนะครับ ทั้งหมด5ช้อนชานะครับ จากนั้นนะครับตามด้วยซอสถั่วเหลืองญี่ปุ่นนะครับแบบนี้ ใส่ไปเลย ทั้งหมด5ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ตามด้วย ซอสหอยนางรมนะครับ ทั้งหมดนะครับ4ช้อนโต๊ะนะ จากนั้นตามด้วยน้ำมันงานะครับ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นก็เติมน้ำอุ่นๆนะครับลงไปนะครับ ทั้งหมด10นะครับ10ช้อนโต๊ะ จากนั้นนะครับตามด้วยแบะแซนะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับตัวนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มความเงางามความมันเงานะครับให้กับตัวซอสของเรานะครับแล้วก็ทำให้เวลาอบมาเนี่ยตัว ซอสต่างๆนะครับมันจะเคลือบที่เนื้อหมูนะครับทำให้เนื้อหมูนุ่มชุ่มฉ่ำแล้วก็มีความน่ากินด้วยนะ จากนั้นนะครับตามด้วยมิรินนะครับ ทั้งหมด2ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็เนยถั่วนะครับ1ช้อนชาพูนนะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับเนาะช่วยเพิ่มความอร่อยนะครับ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแต่แนะนำให้หามาใส่เนาะจากนั้นก็ คนนะครับผสมทุกอย่างให้มันละลายนะครับ จากนั้นนะครับพอผสมทุกอย่างนะครับให้พอละลายนะแต่ว่าอาจจะยังไม่ละลายดีนะครับนะ เราก็มาเทหมักหมูเลยนะครับ สูตรนี้น้ำอาจจะดูเยอะนะแต่ว่าสามารถ หมักหมูได้นะครับ1กิโลอันนี้หมูประมาณครึ่งกิโลนะครับจากนั้นนะครับผมจะใช้ถุงมือนะครับขยำนวดอีกรอบหนึ่งนะครับ ระหว่างที่เรานวดนะครับตัวแบะแซหรือตัว เนยถั่วนะครับที่มันยังไม่ละลายเราก็พยายาม บี้ๆนะครับเขาจะได้ละลายนะ บอกว่ากลิ่นหอมมากนะครับตัวเนยถั่วเขาจะค่อยๆละลายนะครับ แล้วก็สังเกตนะครับตัวน้ำซอสมันจะข้นๆนะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับตัว น้ำซอสเนี่ยเราสามารถเอาไปทำเป็นน้ำราดได้นะครับนะ เดี๋ยวหมักเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าน้ำราดเขาจะทำยังไงเนาะพอทุกอย่างละลายดีนะครับนะก็คือหมักแบบนี้นะครับนะทิ้งไว้ข้างนอก1ชั่วโมงก่อนนะครับอย่าเพิ่งนำเข้าตู้เย็นนะครับนะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอครบ1ชั่วโมงก็นำเข้าตู้เย็นนะครับช่องธรรมดานะครับหมักไว้อย่างน้อย 4-5 ชั่วโมงหรือข้ามวันนะครับนะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ ก็หลังจากที่เราหมักหมูนะครับจนได้ที่เนาะวันนี้ผม ใช้เตาอบนะครับแบบนี้ ใส่ลงไปเลยก่อนใส่นะครับก็เอาหมูคลุกๆตัวน้ำเข้าอีกสักรอบหนึ่งนะครับ วางลงไปนะครับ แล้วก็ตัวน้ำเขานะครับอย่าเพิ่งทิ้งนะเก็บไว้ก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ วันนี้ผมจะใช้หม้ออบลมร้อนนะครับอย่างที่บอก ก็ถ้าใครใช้หม้ออบหรือเตาอบแบบผมนะครับก็ ใช้ไฟที่220องศานะครับใช้เวลาประมาณ20นาทีก่อนนะครับ อันนี้นะครับหลังจากที่เราอบไปได้นะครับทั้งหมด10นาทีนะครับนี่สีก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมากลับด้านนะครับแต่ก่อนที่จะกลับด้านนะ ผมจะเอาหมูขึ้นมานะครับแล้วก็ จุ่มนะครับซอสนะครับ นะจุ่มให้ทั่วนะครับ แล้วก็กลับด้านนะครับ เราจะทำแบบนี้นะครับทุกๆ10นาทีนะครับเพื่อให้ซอสเนี่ยเคลือบตัวหมูดีนะครับ ก็อบต่อนะครับหลังจากที่เราย่างนะครับ เรียบร้อยก็จะได้แบบนี้นะครับนะคือเราทาไปเรื่อยๆทาไปเรื่อยๆนะครับ ให้ได้แบบนี้นะครับ ตัวซอสที่เหลือนะครับ ถ้ามันใกล้สุกแล้วก็คือเทใส่ลงไปในหม้ออบเลยนะครับนะ มันก็จะได้เป็นน้ำซอสนะครับ แล้วก็อันนี้ถ้าเกิดว่า สีหมูยังไม่สวยนะครับ ให้เราทำแบบนี้นะครับ นะเอา ตัวโบทอสนะครับ มา เป่าเพิ่มนะครับ ใครไม่มีนะครับ เอาไปย่างเพิ่มได้นะ ย่างด้วยเตาถ่านเพิ่มนะครับ เพื่อให้มันมีกลิ่นหอมเพิ่มมากขึ้นเนาะ ย่างให้มันดูแบบว่ามีความแบบเกรียมๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมจะย่างให้มันดูเกรียมๆประมาณนี้นะแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งหั่นนะ จากนั้นนะครับเรามาเตรียมนี่ อันนี้เป็นข้าวสวยนะครับ เตรียมข้าวสวยแบบนี้นะครับ จากนั้นนี่อันนี้เป็นตัว น้ำซอสนะครับ ที่อยู่ในเตาอบนะ ที่เราย่างนะครับ เวฟข้าวให้ร้อนนะครับ ใส่น้ำซอสลงไปนะครับ ประมาณ 2-3 ช้อนนะครับ จากนั้นตามด้วยงาคั่วนะครับนิดหน่อย จะใช้เป็นข้าวญี่ปุ่นก็ได้นะครับ อันนี้ผมใช้ให้ดูว่าผมใช้ข้าวไทยเนาะ แล้วก็ ผสมคลุกเคล้านะครับ ควรใช้ข้าวที่ไม่ค่อยแฉะมากนะครับ นะแล้วก็สำคัญคือข้าวต้องร้อนนะครับ ซอสก็ควรที่จะต้องร้อนนะครับ เพื่อว่า เดี๋ยวตัว ซอสนะครับ มันจะเข้าไปในตัวข้าวเนาะ ซอสตัวนี้ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะครับ เพราะว่าเขามีรสชาตินะครับ มีความมันอยู่แล้ว จากนั้นเราก็มาหั่นหมูย่างของเรานะครับ จะหั่นชิ้นหนาชิ้นบางนะครับ แล้วแต่เลยนะ กดมีดลงไปเบาๆได้เลยนะครับ ผมจะหั่นไปประมาณ1จานนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง เรียงกันนะ ต้องบอกเลยนะครับว่าเมนูนี้นะครับ สามารถทำเป็นแบบข้าวกล่องอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะ แล้วก็เอา หมูย่างของเรานะครับ มาเรียง ก็เรียงตามความชอบนะครับ หรือว่าเรียงตามที่เราจะขายเนาะประมาณนี้ นะครับ จากนั้นนะครับก็โรยด้วย งานะครับ สักนิดหน่อย ตามด้วย ต้นหอมซอยตรงกลางนะครับ หรือใครจะใส่ไข่ออนเซนก็ได้นะครับ แล้วแต่ แล้วก็ ราดซอสของเราลงไปนิดนึงนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับข้าวหน้าหมูย่างซีอิ๊วสไตล์ญี่ปุ่นแบบประยุกต์นะครับนะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับ นี่เวลากินก็ จ้วงไปเลยนะครับ ข้าว นะถ้ามีไข่ออนเซ็นก็เจาะไข่ไปเลยนะครับ ตักแบบนี้นะครับ ชิมดูเนาะ อร่อยมาก นะครับ ตัวรสชาติเนี่ยมันจะมีความแบบ หวานหวานเค็มๆหอมๆนะครับยิ่งเวลากินหมูเนี่ยหมูอ่ะตัวขอบๆมันมีความเข้มข้นนะครับมีความ ขมนิดๆ จากความไม่ไหม้ของหมูที่เราย่างนะครับนะแต่ไม่ได้ขมมากนะครับนะยิ่งใครเอาหมูไปย่างด้วยเตาถ่านนะครับผมบอกเลยว่าจะยิ่งความหอมมากกว่านี้นะครับนะ ตัวข้าวที่เราคลุกซอสอร่อยมากนะครับพอดีพอดีนะครับกินกับหมูย่างหอมๆมีกลิ่นหอมงาคั่วกับต้นหอมนิดๆอร่อยมากนะครับเมนูนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่สามารถทำขายได้เลยนะครับนะใครชอบเมนูนี้นะครับคอมเมนต์บอกกันนิดนึงนะครับหรือว่าใครอยากให้ทำเมนูสไตล์แบบนี้อีกหรือว่าทำเมนูอะไรนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ